ลองกองเพื่อนจ้านี่ รถแล่นกายหน้าบ้านโอ้ยแป้งถ้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ สองโลห้าสิบบาท โลละยี่สิบห้าบาทลองกองถือๆมื้อนี้ก็ของเถียบุญมีส่งมาเพิ่งสิมาฮอด เจ็บใจว่าซั่นตัว มันมาฮอดมันมาพักอยู่ใน ชลบุรีนี่แหละจะใกล้ใกล้ใกล้พัทยาแต่วันที่สอง มันบ่ยอมมาส่งของหมู่บ้านหลานสาวก็เลยอันเขียนไปด่า กับบริษัทใหญ่ บัดนี้บริษัทใหญ่เพิ่งสิให้มาส่งมื้อนี้เน่าจนเละเบิดแล้วเดี๋ยวสิโพสต์ให้เบิ่งอยู่ดอกรูปนั่นน่ะมันยังไงเอาของมาส่งเด็กน้อยผู้ที่เอามาส่งเขายังบอก ค่อยเอามาส่งผมก็ต้องมาส่ง ให้หลานสาวถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งไปเขาบริษัทใหญ่มัน บ่หมดที่ดีสองวันถึงผลไม้สด สดไม่มีมีแต่เน่า บริษัทเนี่ยจะไปหาส่งด้วยเพื่อนๆมีคนก็ไปคอมเมนต์หลายอยู่ ผลไม้เน่าก่อนฮอดแต่มันเจาะกินน้ำ กองมันลอยเจาะ จากบุญมีส่งมาจากโลดอกเหลืออยู่แค่นิดเดียวในกระมัง เอามาเทออก หวาน บางสองอาทิตย์ก่อนสื่อไปทำบุญอยู่วัดเนาะ หวานแซ่บกิโลอันหนึ่งกิโลละหกสิบ มังคุดแห้งถือ บางหมองไปเห็นนั่นหกโลร้อยพะนะโอ้ยถือคัก คือตัวเช่าสวนเลยเนาะ กินจนบานหมดแล้วแต่น้ำหนักขึ้นบ่เป็นหยัง ย่ำกินได้กินไปโลด มาอยู่เมืองไทยบ่มีกำหนดกลับเลยนี่ คุณลุงกับลูกก็ยังบ่อยากให้กลับ เพราะเดี๋ยวคุณลุงเราก็ตามมานะ ประมาณปลายเดือนกันยายนพุ่นล่ะเราตามมามาทำบุญลอยวันหลานพอดี โอ้ยเย็นเย็น <laughs> ถ้าแป้งเย็นร่มเปิดพัดลมโกก นอน อาบน้ำมาต่อยเปิดพัดลมเบอร์สามเลยเด้ในห้องน้ำเปิด แต่เสียดายมันมันจับตรงมันหันไปหันมานะ ยังซอยบ่ได้ไหมห่อนหลาย เหนียวโต เพราะอันมันอยู่ใกล้ทะเลนะลมไอไอห่อนมันมาจากทะเล กินสมใจอยากก็อุตส่าห์คล้องถ่าบ่ไปซื้อเด้ ลองกล่อง มาหอดมือนี่ <laughs> เน่า ถ่ายวิดีโอดาวท่านดาวไปซะละ บ่กล้าเออซื้อบริษัทก็ดอก แต่เอ้ยได้นะนี่ แฟลช ตัวแอร์ฟอร์ฟันลอลิงช่อทาง ถามหลานสาวมาดอกว่าจังสึกก็ถือ ของเน่าเบิดไหม ไม่ยังไงเขามาส่ง ลืมบอกน้องผู้ที่มันเอามาส่ง คิดซาไปจ้างให้เขาถ่ายเป็นวิดีโอ ดาฝากไปบริษัทน่ะนะ ส่งไปให้เขา อันนี้รสชาติบ่ค่อยจัดปานใดแต่ว่าอันพอกินได้อยู่หวานอยู่ สิซื้อไปทำบุญอยู่วัดเนาะหน่วย แต่สิเลือกหน่วยประมาณประมาณใด น้อยกว่านี้ลูกมันสีเลี้ยวลูกสียาวอันนี้ลูกป้อม ลูกยาวสีแซ่บกว่านี้ เอาไปก็แกะเปลือกออกเนาะเขาก็ถวายวัดจังซี่เลยไม่ถวายวัดถวายพระพระถึงชั้นหลายหลาย คนซื้อไปก็ดีใจเนาะ อยู่เมืองไทยยาว <laughs> หาหกเดือนหมดแล้วต่ออยู่น่ะ เมืองก่อนแค่เหงาก็อาจจะเดือนหน้าหนีกลับ <laughs> กลับมาพร้อมผู้ลุงอีกเทื่อนึงนะ บางทีเอาต่อยกับปาดอันทุเรียนปอกทุเรียนกันกระลาน ทุเรียนซุมื้อกิน อืมน้ำมันกระเด็น มันสิยาวออกไปข้างนอกอยู่เดี๋ยวมันร้อนมื้อนี้อากาศร้อนหลาย ว่านไปเดินเหียงตลาด ตลาดจีนซากแง้ว บัวสะออนหลายกับเขา ไปนำอันเพื่อนข้างบ้านเนาะไปนำเพื่อนพี่สาว ไปแล้วไปนั่งพักดื่มอันนี้กัน ดื่มโอเลี้ยง เอาต่อยมักตัวไปแนวนั้นเขาห่างเอาต่อยบ่ค่อยมักปานใด เขาห่างมันก็คือเขาอยู่เยอรมันเนาะ มักไปแบบบ้านๆนี่คือแหละ ม่วนดี แต่ถ้าฮ้อนหลายเอาต่อยก็สู้บ่ไหวปวดหัว อืมเอาบ่ ล้างแล้วล่ะเอาน้ำฉีดมันจะบ่ได้ใส่น้ำส้ม โอ้ยมันกระเด็น แล้วมื้ออื่นต้องไปหาซื้อมังคุด ซื้อมากก็บ่เหลือมังคุด เด็กๆกลับเบิดเหลนก็กลับละเหงาเลยบัดนี้บ้านเงียบ โมงหรือวะ สี่โมงยี่สิบห้านาที ยังห่อนอยู่เลย หนีไปหาตัดผมกันนะเดี๋ยวส่วนไหนน้องกัน <laughs> ส่วนไปซอยผม อยากให้เลือดมันมองเลือดต่อยแหล่บ่ล่ะ เพื่อนเพื่อนมาคุยกันนี่แหละ อยู่เมืองไทยอีกโดน แต่ก็ทำท่าอยากเมื่ออยากเมื่อทำท่าไปแต่แหละอยากให้ลุงก็ลูกบอกว่าอยู่ต่ออยู่ต่อนะ <laughs> เสือออกจากถ้ำแล้วมันสิหนีเขาถ้ำดูมันโอ้มันมันสิเขาถ้ำเร็วเพื่อนๆ มันก็อยู่ยาวซะแล้วแต่ทำตาอุ้ยพ่อเป็นห่วงอะแต่นะแต่บอดอกทำตาไปแต่แหละ อยากให้เขาบอกว่าแม่อยู่ต่อเลยนะลูกผู้ใหญ่ฝากส่งเงินมาให้แม่ <laughs> ยายแม่เงินมาพ่อใส่ มาเจอเล่ห์เหลี่ยมแม่เนาะ บ่ได้ว่าอยากเมื่ออีหลีดอกล่ะ แม่ลูกมาเบิ่งคลิปนี้ <laughs> ไม่ได้ยินแม่บอกพื้นอีกล่ะ ย่านแม่เมื่อนะย่านแม่เงินเบิดส่งเงินมาให้แม่อยู่ต่อ แล้วชวนเพื่อนไป หาเห็ดเล็บก่อน ย่างไปถ่ายซอยนี่ บ่ค่อยสดแต่ว่าแซ่บ แล้วก่อนเพื่อนสิไปหาเห็ดเล็บล่ะโทรไปหาหมู่กัน